ทั้งเรื่องของรูปภาพต่างๆที่ที่ได้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เราพบว่ามันมาจากการเผาไหม้ค่อนข้างมาก แล้วก็การคมนาคมอีกส่วนหนึ่งนะคะ ครึ่งครึ่งหนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเผาไหม้ครึ่งหนึ่ง การจราจรอีกครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็มาจากอื่นๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการเผานั่นแหละนะคะ ไฮโดรคาร์บอนล่ะ เคยรู้จักไหม ไฮโดรคาร์บอน ชื่อมันบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ เกิดจากสารประกอบของไฮโดรเจนกับคาร์บอนนะคะ ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยก็มาจากการเผาไหม้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะการใช้น้ำมันต่างๆในภาคการขนส่งเนี่ยนะคะ แล้วก็การเผาไหม้ลักษณะที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยจะปล่อยพวกไฮโดรคาร์บอนออกมาเยอะนะคะ รวมไปถึงการระเหยของพวกตัวทำละลายต่างๆที่เราใช้นะคะ ส่วนในเรื่องของแหล่งกำเนิดนะคะ แหล่งกำเนิดเนี่ยเราพบว่าเราสามารถแบ่งกลุ่มของแหล่งกำเนิดออกได้เป็นกลุ่มหลักๆดังนี้นะคะ ก็คือโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ที่จะปล่อยมลพิษทางอากาศออกมา ยานพาหนะ อันนี้นี่เป็นเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเมืองเลยใช่ไหมคะ ยานพาหนะเนี่ยเป็นเป็นแหล่งมลพิษที่เราเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมากนะคะ รวมไปถึงพวกที่ไม่ใช้ถนนด้วยนะคะ อย่างเช่นรถไฟหรือเครื่องบินนะคะ ไฟป่าอันนี้เป็นการเป็นเรื่องของ area source ก็คือว่ามันกินพื้นที่กว้างนะคะ ถ้าเป็นการจราจรเราเรียกว่าเป็น mobile source ก็คือมีการเคลื่อนที่นะคะ โรงงานอุตสาหกรรมเราเรียกว่าเป็น point source ก็คือมันอยู่กับที่ แล้วก็มีปล่องปล่อยที่แน่นอนนะคะ นั่นก็จะมีทั้ง point source mobile source แล้วก็ area source นะคะ นี่เป็นตัวอย่างสถิติของการเกิดไฟป่ารายเดือนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พบว่าจะเกิดมากในช่วงหน้าแล้ง เพราะว่ามีปัจจัยเสริมใช่ไหม ฝนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ใบไม้แห้งก็เยอะ คือถ้าถ้าเรา สมมติว่ามีคนสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้ง เศษบุหรี่ลงไปเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ นี่เป็นการทำอาจจะทำโดยไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ อีกอันหนึ่งก็โดยตั้งใจ อย่างเช่นเรื่องของการหาของป่าอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่ามี จำนวนครั้งค่อนข้างถี่ในช่วงกุมภามีนานะคะ แล้วก็เกิดความเสียหายค่อนข้างมากเลยทีเดียว ส่วนสถิติการหา ของการเกิดไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เราพบว่าส่วนใหญ่มากที่สุดเกิดจากการหาของป่านะคะ คือคือมีการเผาเพื่อ หาเห็ดถอบหรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> ใช่ เผาแล้วเพื่อบอกว่าเห็ดถอบมันจะเกิดขึ้นเยอะนะคะ บอกว่าถ้าปีไหนไม่เกิดไม่มีไฟป่าเนี่ย เห็ดถอบจะไม่มีนะคะ เห็ดเผาะเนี่ยนะคะ อร่อยแล้วก็แพงด้วยใช่ไหมคะ ถัดมาก็จะเป็นพวกล่าสัตว์เผาไร่ แล้วก็พวกที่ไม่ทราบสาเหตุก็อีกจำนวนหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูสมบัติของมลพิษแต่ละตัวนะว่ามันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ตัวแรกที่ครูจะพูดถึงก็คือเป็นกลุ่มของออกไซด์ของไนโตรเจน ซึ่งครูบอกแล้วว่ามันจะมีสองตัวหลักก็คือ เอ็น โอ กับ เอ็น โอ สอง ใช่ไหมคะ ตัวแรก เอ็น โอ ไนตริกออกไซด์นะคะ ไนตริกออกไซด์เป็นก๊าซนะคะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ เกิดจากการเผาไหม้นะคะ ที่อุณหภูมิสูงนะคะ เกิดการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูง เช่น จากยานพาหนะต่างๆนะคะ ที่วิ่งอยู่บนถนนเนี่ย รวมไปถึงบางส่วนอาจจะมาจากการประกอบอาหารด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ไนตริกออกไซด์เนี่ย มันสามารถทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศกลายเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไนตริกออกไซด์ก็เป็นสารกำเนิดของ เอ็น โอ ทู ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าไนตริกออกไซด์เนี่ยเป็นมลพิษแบบปฐมภูมิเนาะ แล้วก็ไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยก็จะเป็นทุติยภูมิในกรณีนี้นะคะ ถ้ามันเกิดจากการทำปฏิกิริยาของไนตริกออกไซด์กับออกซิเจน ส่วนตัวที่สองนะคะ ไนโตรเจนไดออกไซด์หรือ เอ็น โอ สอง เนี่ย เอ่อ เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันของไนตริกออกไซด์นะคะ เมื่อกี้มันก็คือ เอ็น โอ บวกออกซิเจนนะคะ แล้วมีเพียงบางส่วนถูกปล่อยโดยตรงจากแหล่งกำเนิด แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นมลพิษแบบทุติยภูมิ คือเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างไนตริกออกไซด์กับออกซิเจนนะคะ สมบัติของไนโตรเจนไดออกไซด์คือมันจะมีสีนะคะ มีสีน้ำตาลแดง มีกลิ่น คือถ้ามันอยู่ด้วยกันหนาแน่นมาก เราจะ เราจะมองเห็นสีได้ด้วยตาเปล่านะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ มีกลิ่นไม่ไวไฟนะคะ แต่ว่าน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีความเป็นพิษสูงนะคะ เป็นก๊าซที่มีความเป็นพิษสูง เป็นพิษมากที่สุดในกลุ่มของออกไซด์ของไนโตรเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยถูกกำหนดให้เป็นมลพิษอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีการเฝ้าระวังนะคะ หรือว่าติดตามตรวจสอบในเรื่องของความเข้มข้นในบรรยากาศนะคะ เมื่อรับเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะทำให้เกิดอาการหายใจติดขัดนะคะ เรื่องของระบบทางเดินหายใจมีปัญหาแน่นหน้าอก แล้วก็ถ้าระยะยาวก็จะสามารถทำลายปอดได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวออกซิไดซ์ที่มีความแรงนะคะ มีความแรง แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นกรดได้ เช่นกรดไนตริกใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าอยู่ในบรรยากาศเนี่ยกรดไนตริกก็แตกตัวไปเป็นไนเตรตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยมีส่วนทำให้เกิดโอโซนนะคะ แล้วก็สมอกได้ด้วยนะคะ โอโซนในบรรยากาศข้างล่างเนี่ย บรรยากาศข้างล่างนี่เราเรียกว่า tropospheric ozone นะคะ ชื่อตามชั้นบรรยากาศ หรือโอโซนผิวพื้นนะคะ ซึ่งโอโซนผิวพื้นเนี่ยเป็นโอโซนที่ไม่พึงประสงค์ เราไม่ต้องการ มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ แต่สิ่งตัวที่เป็นตัวดีก็คือตัวที่อยู่ข้างบนนะ stratospheric ozone นั้นช่วยกัน ยู วี แต่ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ส่วนใหญ่แล้วไนโตรเจนไดออกไซด์ปล่อยจากการจราจร เพราะฉะนั้นในเขตเมืองเนี่ยจะมี ปริมาณของไนโตรเจนไดออกไซด์มากกว่าในเขตชนบทนะคะ ถัดมาคือคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ ซี โอ ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่า ซี โอ ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของมันคือเป็นก๊าซที่ไม่มีสีนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงแบบไม่สมบูรณ์นะคะ หรือว่าใน condition ที่ออกซิเจนมีน้อยนะคะ มันก็เลยเกิด product เป็น ซี โอ นะคะ มีไม่พอนะ ออกซิเจนมีไม่พอ ถ้ามีพอเนี่ยก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หรือว่าการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงเกินไปก็จะเกิดเป็น ซี โอ เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สมบัติของ ซี โอ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อมันเผาไหม้ในอากาศนะคะ หรือว่าในออกซิเจนเนี่ยมันจะได้เปลวไฟสีน้ำเงินนะคะ เปลวไฟสีน้ำเงินแล้วก็มีน้ำหนักเบากว่าอากาศเล็กน้อยนะคะ แหล่งกำเนิดของมันส่วนใหญ่มาจากการเผาใช่ไหม โดยเฉพาะจากการจราจรนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าคาร์บอนไดคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ ซี โอ เนี่ยเป็นก๊าซพิษนะคะ เมื่อรับเข้าสู่ร่างกาย จะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ เพราะอะไร สังเกตไหมเวลาเราไปเที่ยวข้างนอกเราไปยังไงคะ เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปหรือว่าเรานั่งรถแดง มีรถส่วนตัว อันนั้นคนรวยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอากลุ่มที่ยังไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ถ้าเราต้องสัมผัสกับอากาศ หรือว่าในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น ใครเคยใครไม่เคยนั่งรถแดงบ้าง มีไหม ไม่มีเหรอ รถยนต์เมื่อกี้ได้เคยนั่งรถแดงบ้างไหมคะ เอาใครตอบมาเมื่อกี้ ถ้านั่งรถแดงนานๆเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงคะ เมาหัว บางคนก็อาจจะมีอาการมึนเมาใช่ไหม แล้วหรือว่าที่เห็นชัดๆเลยหาวบ้างไหม ง่วงไหม รู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอน นั่นเป็นเพราะว่าเรารับคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปเยอะนะคะ แล้วก็ออกซิเจนในร่างกายเราไม่พอ เราก็เลยต้องหาวเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของร่างกายนะคะ ที่จะรับเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แต่ว่าถ้านั่งในห้องเลคเชอร์แล้วง่วง อันนี้เป็นคนละ condition กันนะคะ คนละคนละแบบกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะเนี่ย ร่างกายเราจะเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนนะคะ จะงับเอาออกซิเจนเข้าเข้าร่างกายให้มากขึ้นนะคะ สาเหตุก็เนื่องจากว่า ร่างกายเรา มีคาร์บอนมอนอกไซด์มากนะคะ แล้วก็มันจะไปรวมตัวกับฮีโมโกลบินนะคะ ทำให้ ซึ่งฮีโมโกลบินเนี่ยเป็นตัวจับออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงใช่ไหมคะ อันนี้เราเราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยว่าว่าทำไมมันทำมันมันมีอันตรายกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นพอฮีโมโกลบินจับกับคาร์บอนมอนอกไซด์มันก็จะไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์ของเราขาดออกซิเจนนะคะ ก็จะเกิดอาการตามมา หรือถ้ามีอาการที่รุนแรงมากอาจจะถึ กับหมดสตินะคะหมดสติเพราะว่าร่างกายขาดออกซิเจนนะคะ แต่ส่วนใหญ่ยังใช่ไหมถึงก่อนนะคะถึงก่อนแค่แค่ง่วงเฉยๆนะคะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็เมื่อกี้ก็พูดถึงบ่อยนะคะลักษณะของมันคือมันเป็นก๊าซที่ไม่มีสีนะคะมีกลิ่นนะคะไม่ไวไฟนะคะ เมื่อร่างกายเราสัมผัสกับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาเพราะว่ามันมีคุณสมบัติในการกัดกร่อนนะคะ <coughs> เมื่อทำยากับไอน้ำได้เป็นกรดแก่ใช่ไหมก็จะมีมีมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูงนะคะ เมื่อละลายน้ำนะคะก็จะได้เป็นกรดนะคะ แหล่งกำเนิดก็ได้แก่พวกการเผาไหม้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะถ่านหินนะคะ ผลกระทบต่อสุขภาพจากซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเคยเกิดปรากฏการณ์สมอกในกรุงลอนดอนนะคะในปีโน่นหนึ่งเก้าห้าสองนะคะซึ่งตอนนั้นมีคนตายไปตั้งเป็นหลักพันนะคะ สี่พัน กว่าคน เนื่องจากร่างกายเนี่ยได้รับสารพิษตัวนี้เข้าไปนะคะ ส่วนในเคสปัจจุบันเราอาจจะยังไม่พบว่ามีคนเสียชีวิตด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์แต่ว่ามันมีผลกระทบต่อเนื่องเนื่องจากว่าทำให้เกิดภูมิแพ้นะคะแล้วก็ มีโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็หอบหืดขึ้นมานะคะ ตัวถัดมาคือสารประกอบอินทรีย์ระเหยนะคะก็คือพวก วี โอ ซี Volatile Organic Compounds นะคะที่ครูยกตัวอย่างไปก็จะมีพวกเบนซีนใช่ไหม วี โอ ซี เนี่ยที่อุณหภูมิห้องมันจะอยู่ในสภาพที่เป็นไอนะคะเพราะว่ามันระเหยได้ง่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสารอินทรีย์เนี่ยเป็นสารที่ไม่มีสีแต่ว่ามีกลิ่นนะคะ ก็คือว่ากลิ่นค่อนข้างจะเฉพาะตัว เมื่อเราได้กลิ่นแล้วเราจะพอทราบได้ว่าในพื้นที่นั้นมีมีสารชนิดนี้อยู่นะคะ โครงสร้างของมันก็ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนกับคาร์บอนเป็นหลักนะคะ สารอินทรีย์เนี่ยสาร วี โอ ซี เนี่ยนะคะสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะโดยแบ่งง่ายๆก็คือว่ากลุ่มมีเทนกับกลุ่มที่เป็น กลุ่มของนอนมีเทนหรือไม่ใช่มีเทนนะคะกลุ่มมีเทนสรุปว่ามีสมาชิกเพียงหนึ่งตัวก็คือมีเทนนะคะ ซี เอช สี่ ที่เหลืออยู่ในกลุ่มนอนมีเทนทั้งหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะเนื่องจากว่ามีเทนเนี่ยเป็นก๊าซที่ ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะเขาก็เลยจำแนกออกมาต่างหากนะคะ เป็นเรื่องของของ อาจจะไม่ใช่อันตรายต่อสุขภาพแต่เป็นเรื่องของการเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ส่วนตัวที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ กลุ่มของนอนมีเทนส่วนใหญ่อย่างเช่นเบนซีนเนี่ยแน่นอนมันเป็นองค์องค์ประกอบหลักของน้ำมันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มาจากการจราจรนะคะจากการเผาไหม้ในเครื่องยนต์นะคะเพราะฉะนั้นในเขตในเขตเมืองเนี่ยก็จะมีเบนซีนสูงกว่าในเขตชนบทเพราะว่ามีปริมาณรถเยอะกว่านะคะ ทีนี้ เบนซีนเนี่ยเป็นตัวอันตรายที่ทำให้เกิดมะเร็งได้นะคะโดยเฉพาะมะเร็งที่เรียกว่า มะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือศัพท์เทคนิคเรียกว่าลิวคีเมียนะคะ ไอตัวเนี้ยพระเอกนางเอกเกาหลีเป็นเยอะใช่ไหมคะ ถ้าใครเป็นแฟนหนังเกาหลีใช่ไหมก็จะเห็นว่าเออเดี๋ยวก็เป็นคนนี้เป็นอีกแล้วนะคะหรือว่าที่เกาหลีมีการจราจรที่หนาแน่นกว่าบ้านเรานะคะ คือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะคะส่วนหนึ่ง แต่ว่าเบนซีนเป็นตัวที่ทำให้เกิดได้เช่นกันถ้ารับต่อเนื่องยาวนานนะคะ อีกตัวหนึ่งคือ สารที่เรียกว่า หนึ่งสาม บิวตาไดอีนนะคะ หนึ่งสาม บิวตาไดอีนเนี่ยเป็น วี โอ ซี เหมือนกันนะคะเอาใช้ผสมในยางนะคะยางสังเคราะห์ที่เราใช้ทำพวกยางรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะ หลุดออกมาได้เมื่อรถมีการเคลื่อนที่นะคะก็จะมีตัวนี้หลุดออกมา หรือว่าบางส่วนก็ผสมในน้ำมันรถหรือควันในในบุหรี่นะคะเมื่อสูบบุหรี่ก็จะมีควันของสารพวกนี้ออกมาได้ด้วยนะคะ หนึ่งสาม บิวตาไดอีนก็จะเกิดทำให้เกิดมะเร็งได้เหมือนกันนะคะสรุปว่าสาร วี โอ ซี ส่วนใหญ่มีส่วนที่จะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากมลพิษอื่นๆเช่นพวกกลุ่มของสารอนินทรีย์อย่างเช่นออกไซด์ของซัลเฟอร์ออกไซด์ของไนโตรเจนออกไซด์ของคาร์บอนพวกนั้นจะไม่ก่อให้เกิดมะเร็งแต่ว่าอาจจะก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้หรือว่าการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะมีผลกระทบที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้น่าจะหมดแล้วนะคะเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวัน วันอะไรพฤหัสนะคะมีเวลาเหลือพอสมควร ก็ครูกลัวไม่ทันนะพูดซะเร็วเลยนะคะมี มีใครมีคำถามบ้างไหมคะ
จะได้สาม
มีไหม คะแนนเหรอคะตอนนี้ครูยังไม่ได้คะแนนจากอาจารย์ประสิทธิ์เลยที่เป็นตัวนะ แต่ว่าคะแนนช้อยเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะมีในมืออยู่แล้ว
ออกช้อยก่อน
จะเร่งให้ก็แล้วกันนะคะ ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นจะ drop หรือเปล่า ไม่ต้อง drop แล้วมั้งนะคะมาถึงป่านนี้แล้วนะคะ ก็ยังไงก็สู้ๆเนาะค่ะเดี๋ยวจะพยายามเร่งให้นะคะ